ค่ะเรื่องราวกฎแห่งกรรมสำหรับในวันนี้นะคะค่ะท่านผู้ฟังหรือว่าน้องๆนะคะท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของวิญญาณมีจริงหรือไม่ก็ดีนะคะก็คงจะมีความยินดีถ้าได้รับฟังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องนี้นะคะผู้ที่เขียนเอาไว้นะคะเขาได้รับความเมตตาจากพระเถระรูปหนึ่งซึ่งท่านมีประสบการณ์มาด้วยตัวของท่านเองนะคะและท่านก็ได้กรุณาเล่าให้ผู้เขียนฟัง พระเถระผู้มีเมตตาต่อผู้เขียนท่านนี้ก็คือ ท่านพระอาจารย์มหาอำนาจอินนุทสาโร แต่พระมหาอำนาจท่านบรรพชาเป็นสามเณร ตั้งแต่ท่านอายุสิบสี่ปีและเมื่อครบปีบวช ท่านก็ได้อุปสมบทนับแต่นั้นตลอดมาทั้งเคยออกติดตามพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ แล้วก็ร่วมธุดงค์กับท่านพระอาจารย์มั่น ตามป่าดงในภาคอีสานหลายแห่ง กระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ท่านจึงได้เข้ามาศึกษาปริญญาธรรมที่กรุงเทพมหานคร โดยมาอยู่ที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์และก็สอบได้ปริญญาธรรมสี่ประโยค พระมหาอำนาจนะคะท่านมีประสบการณ์เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมอยู่หลายเรื่อง แล้วก็เป็นเหตุให้ท่านเชื่อว่าผลแห่งกรรมนั้นมีจริง แต่เรื่องแรกนะคะที่ท่านกรุณาเล่าให้ผู้เขียนฟังก็ได้แก่เรื่องโทษของการปลอมพระพุทธรูป เรื่องราวมีดังนี้นะคะ พิษณุโลกในสมัยนั้นนะคะก็มีชายคนหนึ่งชื่อว่านายเล็กและเห็นว่าพระพุทธรูปเก่าๆสมัยเชียงแสนสุโขทัยมีราคาสูงและผู้คนก็นิยมเช่าไปเคารพกราบไหว้บูชาอยู่เสมอ นายเล็กจึงคิดอยากจะรวยและเมื่อคิดอยากจะรวยนะคะนายเล็กก็ลงมือกระทำอกุศลกรรมโดยไม่คิดหน้าคิดหลังนั่นก็คือ เริ่มไปหาซื้อพระพุทธรูปใหม่ๆ ที่มีทรงสมัยเชียงแสนสุโขทัยอู่ทองหน้าตักห้านิ้วบ้างเจ็ดนิ้วบ้างมาหลายองค์ ครั้นได้พระพุทธรูปตามต้องการแล้วนายเล็กก็จะใช้น้ำกรดสาดพระพุทธรูปเหล่านั้น เพื่อให้น้ำกรดกัดโลหะ ต่อจากนั้น ก็จะนำพระพุทธรูปไปฝังอยู่ใต้ดินที่มีพื้นชื้นแฉะ และฝังอยู่ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีถึงได้ขุดขึ้นมา คนที่เห็นพระพุทธรูปของนายเล็ก เชื่อว่าเป็นของเก่าทั้งนั้น ไม่มีใครสงสัยเลย นายเล็กได้นำพระพุทธรูปเหล่านั้นออกเร่ขาย ตั้งแต่พิษณุโลก มาจนถึงสิงห์บุรี อ่างทอง ยันกรุงเทพ ค่ะและพระมหาอำนาจก็ได้เล่าต่อว่า นายเล็กขายได้หมดและอยู่มาหลายปีนะคะ นายเล็กก็ป่วยมีอาการปวดแสบปวดร้อนคนเมืองพิษณุโลกที่เป็นแม่ลูกอ่อนนอนกระดานอยู่ไฟไม่ได้ตามๆกัน เพราะตั้งแต่เวลาสองยามล่วงแล้ว นายเล็กจะร้องโหยหวนเหมือนเสียงเปรต ตอนกลางวันก็จะดูไม่เท่าไหร่แต่พอดึกสงัด นายเล็กจะร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดสุดพรรณนา เนื้อตัวของนายเล็กนั้นเน่าหมดเล็บหลุดเล็บเน่าหนังหลุดดึงผมผมก็จะหลุด และกว่านายเล็กจะตายเป็นเวลาหลายปีนะคะที่แกจะต้องรับทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น และนี่ก็คงเป็นเพราะผลกรรมเห็นทันตาไม่ตลอดชาติหน้านะคะ และคนพิษณุโลกในสมัยนั้น ถ้าใครเอ่ยว่าพระพุทธรูปของตาเล็ก ก็จะมีแต่คนส่ายหัวทั้งนั้นส่วนเหตุการณ์ที่นายเล็กได้รับนะคะเป็นเพราะอะไร ถ้าไม่ใช่ผลแห่งกรรม เรามาฟังเรื่องราวที่สองนะคะที่ท่านพระมหาอำนาจได้เล่าอีกนะคะ ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะเมื่อหลายปีมาแล้วก็มีชายคนหนึ่งมีชื่อว่าตายง ค่ะและตายงนี้นะคะมีอาชีพเลี้ยงไก่ชน แล้วก็จะพาไก่ไปชนกับผู้อื่นอยู่เป็นประจำ แพ้บ้างชนะบ้าง และเวลาแกป่วย แกก็จะเอาหัวแม่มือชนกัน พลางร้องอย่างไก่ อาตมาไปดูกับพระอาจารย์วัดเสด็จที่เมืองปทุมแล้ว พระอาจารย์ที่นั่นบอกว่า อย่าไปทรมานแกเลยปล่อยให้แกอยู่ตามลำพัง ที่น่าเวทนาก็คือ แกจะเอาหัวแม่มือชนกันแล้วก็ร้อง ร้องเสียงเหมือนไก่ เลือดท่วมมือทั้งสองข้าง เพราะว่าเล็บหัวแม่มือนั้นทิ่มแทงเอาแล้วเวลาจะตายอาตมาไปดู แกก็จะเอาหัวแม่มือชนกันเป็นครั้งสุดท้ายอย่างแรง แล้วก็ร้องอ๊อกขาดใจตายในที่สุดแต่กว่าที่แกจะตายก็จะป่วยอยู่นานทรมานอยู่นานถึงจะขาดใจตาย เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะเอาศพของตายงนั้นไปอาบน้ำศพ สวดศพอยู่ได้เจ็ดวัน พอครบเจ็ดวันก็เอาไปเผา และสมัยก่อนนะคะเมรุวัดเสด็จเป็นเมรุไม้ พอใส่ไฟก็เห็นลูกไฟหมุนอยู่เบื้องบนเหมือนกับกงจักรหมุนขึ้นไปจนเหนือยอดเมรุนะคะแล้วไม้ยอดเมรุก็ได้พังลงมา ไหม้ทั้งเมรุไหม้ทั้งศพ ท่านพระอาจารย์วัดเสด็จ ก็เลยบอกว่าเป็นโอกาสที่จะต้องสร้างเมรุใหม่ พอมาเผาตายงคนเดียวเท่านั้นก็มีอันต้องเป็นไป ท่านพระอาจารย์วัดเสด็จ จึงได้ถือโอกาสนั้น สร้างเมรุใหม่แต่ท่านพระอาจารย์มหาอำนาจยังบอกนะคะว่าเรื่องราวของตายงนี้ก็ถือว่าเป็นคติข้อคิดนะคะที่ให้คนปทุมธานีในสมัยนั้นเลิกชนไก่ในบัดนั้นแล้วก็ไม่มีใครกล้าชนไก่อีกเลยนะคะ กับเรื่องราวอุทาหรณ์สอนใจสองเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ